มาดูครับ ดูความน่ารักของสายชนน้อย ชุก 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 อันนี้หน้านี่เนี่ย คู่หูครับคู่หูอยู่ข้างบน นี่บริเวณอ่างน้ำครับ อ่างน้ำหมู่บ้าน ไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับจะพากันเข้าป่าครับกำลังจะพากันเข้าป่า มาอย่าลืมกดพากดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย นี่นะครับ กำลังจะเข้าไปในป่า ไปลูกไป ไป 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 ไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไป พอกะพอกะ เข้าไป นี่ครับ ติดตามกันเข้ามาครับกินสองทางสองริมทางนะครับเข้าไปครับ ต้องไล่เข้าไปครับ ถ้าพวกไม่เข้าไม่ยอมเข้าครับ ไม่ยอมเข้าเลย เหมียวเหมียวเนี่ย เหมียวเหมียวไม่ยอมเข้านี่เหมียวเหมียวนี่ กินตังหนุ่มไปลูกไป ไป ลงไปกินหนุ่มไป กำลังจะเข้ามาครับ พาก็เข้ามาแล้วครับ สุดหล่อเข้ามาก่อนครับ นี่นะครับเหมียว นี่นะครับจะพากันกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ กินเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปข้างนั้นนะครับ ริมข้างอ่างเก็บน้ำด้านข้างนั้นนะครับเข้าไปข้างในครับเพื่อไปกินข้างใน นี่มาแล้วครับ ดูสายชนน้อยกับสายชนใหญ่ครับ มาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ พากันกินเข้ามาแล้ว สายชนน้อยมาก่อน ชนน้อยตามด้วยสายชนใหญ่สายชนใหญ่มาแล้วครับมาแล้วครับตามหาแม่แล้วครับ มาแล้ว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 แล้วสายชนใหญ่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ยาวิ่งเลย นี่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 สายหน้าสายหน้าโชว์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  โชว์หน้าครับโชว์หน้าเลย โชว์หน้าเลยครับ กันโชว์ครับ เดินเรียงรายกันเข้ามาครับ ต้องไล่เข้าข้างในก่อน เพื่อเข้าไปข้างในครับ เข้าไปไหนไปลูกไป ไปเข้าไปไหนไป ไปเข้าไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปไหนไป ไปเข้าไปกินตะบดเออนั่นน่ะเข้าไปเลย นั่นน่ะไปกินตะบดก่อนลูก อย่าเข้าไปไหนแหมยอกยอกยอก หยอกแล้วครับหยอกแล้วครับ เริ่มจะหยอกกันแล้วครับ สองคู่หูนี่นี่สุดหล่อครับสุดหล่อไม่ใช่ สุดหล่อข้างหน้าครับตามตูดพ่อไปแล้วครับ นั่นนั่น เรียบร้อย นี่ครับตามไปด้วยแม่สายชนน้อย เจ้าสยามครับจะมากินนี้ทุกเช้านะครับ กินบริเวณที่นี่นะครับอ่างเก็บน้ำครับอ่างเก็บน้ำของบ้าน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำครับ จับปลาไม่ได้ เดี๋ยวน้ำจะลด นี่นะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับ ข้างอ่างเก็บน้ำนะครับ รอบล้อมไปด้วยต้นไม้ นานาพันธุ์นะครับ หลายอย่างนะครับป่าสงวนครับ นี่ครับ ชาวบ้านทำมาหากินได้ครับชาวบ้านแถวนี้ นี่นะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ทีนี้ก็เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องธนชัยพาลุยนะครับ นั่นนะครับ ทีนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ